วัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเช้าเราได้ทำการเปลี่ยนจาก soyal ตัวนี้นะครับ ถอดออกปลดระวาง soyal มาใช้ตัวเป็นของ Heat นะครับ เป็น Heat รุ่นใหม่แทนที่เป็นตัว H f e n l o c o n i เป็นตัวนี้ นี่เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนี่นะ ผมก็จะถอดตัวเก่ามาแล้วก็มาทำการ test เดี๋ยวเราจะบ่ายนี้ผมจะทำอีก สองตัวนะครับ ทำตัว Heat ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ นี่คือระบบ soyal ในการต่อ soyal นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวสวิตช์เปิดปิดประตู ตัวนี้เป็น key ตัวนี้เป็น tag นะครับ แล้วตัวนี้เป็นหม้อแปลง หม้อแปลงคุณจะใช้อะไรก็ได้นะ ตัวนี้ผมต่อเปิดปิดผ่านมือถือเอานะครับ แล้วก็หลักการนะครับก็คือแบบนี้แหละง่ายๆ ก็คือไดอะแกรมเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ผมก็จะต่อสายไฟ นี่ แต่ว่าถ้าตัวนี้นะมันดูยากนะ ผมดูของพี่ตั้มดีกว่า ผมน่ารักพี่ตั้ม ผมรู้จักพี่ตั้มมานานมากแล้วนะครับ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง นี่ของพี่ตั้มนี่ ของพี่ตั้มจะทำไดอะแกรมที่ทำง่ายมากเลย ก็คือนี่ต่อตามของพี่ตั้มเลยนะครับ คือแดงกับขาว ขาวกับแดงก็คือไฟ ดำก็คือพ่วง ดำตัวนี้คือสาย ground นะครับ คือพ่วง อ่า เออขอโทษ อ่านผิด แดง แดงคือสายแดง ขาวคือคอมนะครับ สองอันนี้ต่อพ่วงเอาแดงเข้าด้วยกันนะ ไปที่บวก power supply ส่วนที่ลบก็คือสีดำก็คือสีดำ เดี๋ยวผมจะชี้ดูข้างล่างนะ ต่อเข้ากับลบของตัวแท็กแม่เหล็ก แล้วก็ตัวเปิดปิดประตูเท่ากับสามจุดเนี้ย ซึ่งไดแกรมนี้ดูง่ายมากจริง ผมไปมาพอดีผมไปเปิดเจอ เออของเรามีของเก่าพี่ตั้มเนี่ย ให้ดูง่าย อ่ะ หลักการนะครับ คือหม้อแปลงเนี่ยมามันไปไฟเส้นนี้คือดำแดงนะ ผมก็ต่อพ่วงดำแดงตัวนี้ก็คือสีนี่ดำแดงนี่นี่คือตัวนี้สายสีส้มเนี่ยก็คือเมนหลัก เมนหลักตัวนี้เข้ากับอะไรเข้ากับด้านหลังของ soyal ก็คือดำแดงคู่นี้แหละนะ คือเส้นเนี่ยคือเรียกดำแดงเนี่ยดำแดงมา นี่คือดำแดงนะ แล้วก็สีขาวของเขาก็คือขาวที่เราว่ากันเมื่อกี้นี่คือคอม เราก็ต่อคู่สีแดง อ่า แค่นี้เอง ส่วนที่เมื่อกี้นี่คือจบระบบเรียบร้อยแล้วนะ คือสามารถใช้งานได้ ส่วนปุ่มกดเนี่ยก็คือสายเส้นเหลืองเนี่ยเนี่ย ผมก็ต่อขาวน้ำเงินนะ น้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินกับขาว กับขาวน้ำเงินก็คือมาคู่นี้ อันนึงก็คือต่อตามพี่เขาว่านี่ สีม่วงเห็นไหมครับ สีม่วง สีม่วงเข้าสวิตช์เปิดแล้วอันนึงเข้าดำก็คือดำก็คือดำก็คือเข้ากราวตัวนี้นะเนี่ยสายคือเส้นสีเหลืองเนี่ย เส้นสีเหลืองเส้นนี้เส้นใหญ่นะมาเป็นขาวน้ำเงินเข้าเข้ากราว แล้วเส้นตัวเนี้ยเข้าสีม่วง สีม่วงก็คือสีนี่นะสีม่วงนะมันเอาจะออกสีดำๆนิดนึงนะนี่คือสีม่วง สีม่วงก็คือสีม่วงตามที่เขาว่ากัน อ่า แล้วที่เหลือสุดท้ายคือขาวม่วง ขาวม่วงคืออะไรขาวม่วงคือเปิดปิดตัวตัว control ประตูก็คือขาวม่วงคือเส้นนี้ ก็ผมจะต่อสายสายแลนมานะ เป็นเส้นสีเนี่ยเส้นสีน้ำเงินนะ มันจะวิ่งตรงนี้จูดมาที่ไปที่ตัวนี้อ่าเห็นไหมก็คือเส้นเส้นนี้แหละ เส้นเนี้ยนะ แล้วก็ไปที่เส้นสีน้ำเงิน สีแดงก็คือต่อช่องสีแดงอ่าให้ต่อสีแดงตามที่ไดอะแกรมคือต่อขั้วบวกแม่เหล็กนะแค่นี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือขั้วลบก็ต่อ กับ ground เห็นไหมแค่นี้แหละไดอะแกรมนี่เป็นไดอะแกรมที่ดูง่ายสุดเท่าที่ผมเคยเจอมา พี่เขาน่ารักเขาทำเป็นเยอะมากเลยนะแล้วพี่เขาส่งไดอะแกรมวันนั้นเคยเกิดฉุกเฉินเปิดไม่ได้ทีหนึ่งผมรื้อทำไดอะแกรมพี่ตามพี่แป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับเพราะบางทีไดอะแกรมที่ส่งนี้จะดูยากนิดนึงนะแต่ของพี่ตั้มเนี่ยดูง่ายมากแล้วจำง่ายๆว่า แดงขาว ขาวแดงขาวแดงเออดำก็คือ ground นะแล้วก็คือม่วง ม่วงม่วงก็เป็นสวิตช์เปิดปิดประตูนี่สวิตช์เปิดปิดเปิดปิดภายในหรือคุณจะต่ออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ผมชอบเป็นตัวนี้เพราะมันทนนะ แล้วก็อีกตัวนี้ก็คือ สีขาวม่วงก็คือไปที่ control door lock แล้วที่เหลือ door lock ก็คือไปที่สีดำหมดเลยจำว่าไปที่ ground door lock อีกเส้นหนึ่งก็คือไปที่ ground นะและไอ้ตัวนี้อีกเส้นหนึ่งก็คือไปที่ ground เหมือนกันก็คือเนี่ยเส้นสีเนี่ยก็คือ ground เหมือนกันมาสองเครื่องก็เท่ากับจบพิธีแล้วต่อประมาณไม่เกินสิบนาทีครับแป๊บเดียวเสร็จนะครับเพราะว่าไดอะแกรมดีงานก็ดีง่ายเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะถ้ากดประตูสองมันจะมีเสียงสองกิ๊กนะ อ่าเห็นไหมดับแล้วนี่คือเรียกว่านี่เปิดประตูข้างในแล้วถ้าแท็กข้างนอกเนี่ย คีย์แท็กประมาณนี้ปุ๊บ หายเลยเห็นไหมครับ อ่าดูไฟมาอ่า มาอ่าหายละไฟมาละแค่นี้แหละครับจบพิธีนะครับหรือว่าจะกดรหัสโค้ดของเราก็ได้นะครับ อ่าเห็นไหมโค้ดนี่คือรหัสมือของเขารหัส PIN code เปิดได้เหมือนกัน ป๊าดก็คือระบบตัวนี้ ยังใช้ได้นะแต่เพียงแต่ว่าระบบมันเก่าไปนิดนึงนะผมก็ปลดมันออกตามปลดระวางตามปีเพราะว่าเดี๋ยว เออคือ control พังข้อมูลผมพังผมทำพังใหม่หมดเลยนี่อันตรายมาก มันถึงเวลาผมก็ปลดปลดระวางตัวนี้ใช้มานานแล้วเหมือนกันนะ คือตัวที่ตัวที่สองตัวที่สามแล้วนะครับของของตึกเนี่ยครับ นะครับก็ให้ดูแล้วกันนะติดต่อสามารถติดต่อได้พี่ตั้มนะพี่ตั้มเขาน่ารักนะผมไงผมก็ยังขอบคุณพี่ตั้มอยู่ดี นี่นะระบบการต่อตัวนี้กับระบบ Heat Tech Heat เหมือนกันนะ เปลี่ยนแค่หัวเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าเฮ้ย ถ้าเมื่อกี้เราเปลี่ยนที่หน้าประตูแล้วแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตรงนี้จริงๆทำจริงๆตรงโต๊ะเนี่ยแหละนั่งทำงานก็คงเดิมทุกอย่างนะเปลี่ยนแค่ control แค่ตัวนี้เอง คือสาย สายเนี่ยผมไม่ตั้งค่าเลยเปิดเดี๋ยวคนเดี๋ยวทำเสร็จแล้วผมทำให้ดูแล้วกันว่าเฮ้ยไม่ทำเลยนะก็แค่สับเส้น main เดี๋ยวผมออกก่อนสับเส้น main เส้นนี้ออกถอดชุดนี้ออกนะแล้วก็เปลี่ยนทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับตู้ control คุณไม่ต้องแกะใช้ตู้เดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดตัวนี้เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้แกะนะประตูชั้นหนึ่งเดี๋ยวชั้นอื่นผมก็แกะเหมือนกัน ไม่ได้แกะครับคือแกะกล่องแล้วก็ใส่เลยเปลี่ยนแค่ตัวนี้เอาออกนะแล้วก็ใส่ใส่ได้เดี๋ยวอีกสักคลิปหนึ่งคงจะเสร็จแล้วแหละสวัสดีครับ